สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมนะครับ แจก True Money Wallet มูลค่า 100 บาทกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นเราไปสร้างซอง Wallet กันก่อนนะครับ มูลค่า 100 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนที่เดี๋ยวผมขอสร้างซองก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปบอกอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะตรงนี้สร้างไว้แล้วนะครับ 100 บาทเนาะ79 คนนะครับสำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet มูลค่า 100 บาทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ในคลิปหนังล่าสุดเนาะของช่องแมวม่วงนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำเลยว่าลิงก์ซอง True Money Wallet 100 บาทตรงนี้ ผมจะเอาไปแปะไว้ในหนังสปอยหนังช่องไอสปอยหนังคลิปล่าสุดของช่องแมวม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์หนังมาแปะไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถกดจากลิงก์เนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ช่องแมวม่วงเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปสามารถกดรับ True Money Wallet ได้ที่นั่นเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็คนที่ไปกดรับ True Money Wallet แล้วเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์คลิปเนอะแล้วก็กดติดตามช่องแมวม่วงด้วยนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับพวกการสปอยหนังต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการสปอยหนังที่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงทำเนอะยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่อยากฟังเสียงหวานๆในการสปอยนะครับ ช่องแมวม่วงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถไปฟังไปติดตามกันได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับทั้ง 2 คลิปเลยเนาะทั้งช่อง Richteam นะครับแล้วก็ช่องแมวม่วงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ทั้งช่อง Richteam สร้างรายได้แล้วก็ช่องแมวม่วงด้วยนะครับเอาเป็นว่ามีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 30 นาทีหรืออีก 1 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะมาจัดกิจกรรมแจกอีกซองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ